ค่ะวันนี้เราจะไปนอนบนดอย แล้วเราก็เตรียมเสบียงมาเพียบ
สภาพเขา
ใช่
เรา
เราเตรียมของมาหมดแล้วนะ
ตอนนี้เรากำลังจะไปนอนบนดอยเชียงดาว เราจะต้องไปเอาเต็นท์ที่นาเกียงก่อนหนึ่งเต็นท์แต่ตรงนี้มีเต็นท์แล้วหนึ่งเต็นท์
ใช่ ใช่
แต่มันนอนได้แค่สามคน เดี๋ยวต้องไปเอา
ใช่เราก็ต้องไปเอาอีกหนึ่งเต็นท์มา
อ่ะแล้วเจอกันบนดอย
เดี๋ยวเจอกันบนดอยนะครับ
แล้วเจอกันบันดอยนู่นเลยนะ ตุยบาย
อ่าสวัสดีครับ วันนี้ทริปของเรานะครับ
ปาต้อง
<laughs>
เรามาถึงทางเชียงดาวแล้ว
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราจะไปนอนภูเขาบนภูเขาเลย
เราจะไปนอน บัดใจของเราจะไปนอนโดยบาต้องกู จะเรียกเสียง
ดอ
วันนี้เราจะไปนอนสันป่าเกี๊ยะนะครับ
ย ใช่แล้วเราก็เตรียมเสบียงมาเพียบเลย
เสบียงเพียบ
เราจะพักที่นั่นเลยแล้ววันพุธก็จะกลับ
พรุ่งนี้กลับ
ค่ะ
นอนหนึ่งคืนไปชมพระอาทิตย์ตกและพระอาทิตย์ขึ้น
พระอาทิตย์ตกมันจะสวยมากแล้วก็ได้เห็นก้อนเมฆด้วยนะ
สวยมาก อ่าโอเคไปเลย
บา
ครับ
ย
Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye you to your love again. Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is you realize. Love is you realize. Make you feel, make you feel, make you feel, make you feel love again. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Baby, come on, baby. Just to my world, talking to my eyes alone. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Come on, baby, let's go party.